มันก็ลงอ่ะ
ค่ะ ต่อมาเรามาทำการบ้านข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 โจทย์ว่าเขียนโปรแกรมหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูรูปหนึ่งมีด้านคู่ขนานยาว 10 และ 20 และเส้นคู่ขนานทั้งสองห่างกันเท่ากับ 5 พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับ 1 ส่วน 2 คูณผลบวกด้านคู่ขนาน คูณระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนาน ข้อ 4.1 นะคะ เขียน flowchart คำนวณหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมู เรามาทำข้อ 4.1 กันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเขียน flowchart กันนะคะ เริ่มต้น start ต่อมาเรามา แทนค่า ขนาดของพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เป็น L1 เท่ากับ 10 L2 เท่ากับ 20ค่ะ ต่อมาเรามาประมวลผล ขอโทษค่ะ ขอโทษ มาแทนค่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ p เท่ากับ 5
ไหวนะ นะ กินแน่ เนี่ย เป้เนี่ย เป้
ค่ะ ต่อมาเราก็มาประมวลผลนะคะ
รู้ป่ะ ไม่ลงมา ไหว ไหว กิโลด้วยอ่ะ โอ้กิโล น่าจะเป็นเรือ โอ้ย เรือโอ้ย อ่ะ แต่เยอะโอ้ยเยอะ
ต่อมาเรามาแสดงผลออกทางจอภาพนะคะ
ไหนนะ มันเริ่ม
ก็ n
เยอะเยอะเยอะ เยอะ ไหน
ค่ะ เรามาโยงเส้น ลูกศร ของ flowchart นะคะ
ผมมัน
ค่ะนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะในข้อ 4.1 ค่ะ flowchart ต่อมาเรามาทำข้อที่ 4.2 นะคะ โจทย์บอกว่าเขียนโปรแกรมคำนวณหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมู เรามาทำข้อที่ 4.2 กันเลยค่ะ ค่ะเรามาเปิดโปรแกรมนะคะ ไฟล์ new project เหมือนเดิมเลยค่ะ สร้างชื่อไฟล์ใหม่นะคะ ค่ะ เรามาใส่ชื่อว่า test นะคะ เรามาหาไฟล์ new folder นะคะ test โอเค โอเคค่ะ finish new window ค่ะ เรามาเข้ามาในชื่อของเรานะคะ เข้ามาที่ src เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มา project class พิมพ์ชื่อ test งานของเรา โอเคค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็มาพิมพ์โค้ดนะคะ
โอ้ ดูโปรแกรมไหน เอ๊ะ ดูว่าโปรแกรมไหนนะแต่ไอ้แยกมันบอกให้กูลบ เอานี่กูลบให้เลย ไม่มันมี กูดูไปแล้วมันตัว กู ก็มีขึ้นมาแล้วแรก นี่มันมีมันก็ดู เออ เออ
ค่ะต่อมาเราก็มารันโปรแกรมดูนะคะ ค่ะเราจะออกผลลัพธ์นะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับ 7.570 ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเสร็จการบ้านข้อที่ 4 แล้วนะคะ 4.2 ขอบคุณค่ะ